เปิดโลกดิจิตอลวันนี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับ ไอ ที มาให้ติดตามกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มือถือแบตเยอะกำลังจะเปิดตัว Honor X เจ็ดสิบ มีกำหนดเปิดตัววันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยมาพร้อมจุดเด่น แบตอึดทนทาน ได้แบตจุกๆ ถึง แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังรับรองมาตรฐานกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกเก้า เค ไอ พี หกเก้า ไอ พี หกแปด ไอ พี หกหก อีกด้วยค่ะ วิธีสังเกตถูกอัดเสียงตอนคุยโทรศัพท์ทั้ง iOS Android เช็คเลยต้องทำอย่างไร ทุกวันนี้แค่โทรหากันก็อาจไม่ได้คุยกันแค่สองคนอีกต่อไปแล้วนะคะ ฟีเจอร์บันทึกเสียงสนทนา กลายเป็นของแถมในมือถือเกือบทุกรุ่น ทั้ง iPhone Android บางเครื่องสามารถอัดเสียงการโทรได้ทันที โดยไม่ต้องโหลดแอปเสริม และบางครั้งก็ไม่ต้องขออนุญาตคุณด้วยซ้ำ การบันทึกเสียงสนทนาโดยไม่แจ้งอีกฝ่าย อาจเข้าข่ายละเมิดความเป็นส่วนตัว เสี่ยงผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญา และ พี ดี พี เอ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อแนะนำคือหากจำเป็นต้องอัดเสียงเช่น ในกรณีคุกคาม ฉ้อโกง หรือพิทักษ์สิทธิ์ ควรแจ้งให้ทราบล่วงหน้า และไม่เผยแพร่ต่อสาธารณะค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าโดนอัดเสียงอยู่ หนึ่ง ถ้าโทรผ่านเบอร์โทรศัพท์ปกติ มือถือบางรุ่นเช่น Honor iPhone iOS สิบแปดจุดหนึ่ง จะแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีการเริ่มบันทึกเสียง สัญญาณที่ควรจับหูให้ดีคือ มีเสียงประกาศว่าสายสนทนานี้กำลังถูกบันทึกอยู่ แต่อย่างไรก็ตามมือถือบางค่ายไม่มีแจ้งเตือน ซึ่งแปลว่าอีกฝ่ายอาจบันทึกอยู่โดยคุณไม่รู้ตัวค่ะ สอง ถ้าโทรผ่านแอปแชท Line Messenger WhatsApp และอีกหลายแอปไม่มีฟีเจอร์บันทึกเสียงโดยตรง ถ้าอีกฝ่ายอยากอัดต้องใช้แอปบันทึกเสียงแยกต่างหาก หรือเอามือถืออีกเครื่องมาอัด วิธีสังเกตเบื้องต้นก็คือ หากได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนกลับมา แสดงว่าปลายสายอาจเปิดลำโพง และมีเครื่องอัดเสียงอยู่ใกล้ๆค่ะ สาม ถ้าอยู่ในการประชุมออนไลน์ แอปประชุมส่วนใหญ่ เช่น Zoom Google Meet Teams จะมีแจ้งเตือนอัตโนมัติ มองหาคำว่า Recording อาร์ อี ซี หรือไอคอนกล้องไมโครที่มุมจอ โดยปกติผู้ควบคุมการประชุมจะต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนบันทึก ดังนั้นถ้าอยากชัวร์วางใจกันได้ไว้ใจกันได้ต่อไป ถามตรงๆไปเลยว่า อัดเสียงอยู่หรือเปล่า เพื่อให้มีหลักฐานว่าคุณไม่ได้ยินยอมค่ะ Line Premium ได้เปิดให้บริการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือน ฟีเจอร์พิเศษ หนึ่ง ไฟล์ไม่หมดอายุ เก็บไฟล์ทั้งข้อความ ไฟล์งาน รูปภาพ วิดีโอ เสียงในแชทได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิกะไบต์ sync แบบเรียลไทม์ รองรับโอนย้ายบัญชีข้าม iOS และ Android ค่ะ สอง สร้างได้ สาม โปรไฟล์ในบัญชีเดียว หลัก หนึ่ง บวกเสริม สอง ตั้งค่าแสดงผล เชื่อมรูปโปรไฟล์ สถานะให้แตกต่างกันได้ เอาไว้คุยงานกับเรื่องส่วนตัวแยกกันค่ะ สาม เลือกไอคอนแอปในหน้าจอ Home Screen ได้มากถึง ยี่สิบ แบบ สี่ มีฟอนต์ในแอปให้เลือกใช้มากกว่า เจ็ด แบบ ห้า อัปโหลดวิดีโอภาพในอัลบั้มห้องแชทแบบคุณภาพสูง ได้ หนึ่งร้อย วิดีโอต่ออัลบั้มค่ะ Line Premium มีค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือน ทดลองใช้ฟรี หนึ่ง เดือน ส่วนผู้ใช้ทั่วไปแบบปกติยังใช้ฟรีได้เหมือนเดิมค่ะ